ตอนที่15ศาลาชีหลิน โรงหมออะไรวิเศษขนาดนี้ นี่คือโรงหมอที่ใหญ่ที่สุดในแคว้นโจวของเราแล้วล่ะ ไหนๆคุณหนูลั่วก็มาแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้ข้าศึกษาร่างกายดูหน่อยเถอะ ตุบ ทำให้คุณหนูลั่วเจอเรื่องน่าขันอีกแล้ว เรามาคุยกันต่อเถอะขอรับ ไปจี หมอโม่เป็นเช่นนี้ตลอดเลยเหรอ ประมาณนั้นแหละขอรับ ท่านอาจารย์เป็นคนที่คลั่งไคล้ในการแพทย์จริงๆ วัณโรคเป็นโรคร้ายแรงที่รักษาไม่หาย คุณหนูลั่วเป็นคนแรกที่รอดชีวิตจากวัณโรคได้ ท่านอาจารย์เห็นความหวังที่จะพิชิตวัณโรคจากร่างกายของคุณหนูลั่วนะขอรับ เมื่อ10 ปีก่อน มีโรคร้ายแรงที่เรียกว่าโรคถ่านดำ มันระบาดไปทั่วแคว้นโจว ผู้ที่ติดโรคนี้จะต้องตายภายใน3 วัน ท่านอาจารย์ใกล้ชิดกับผู้ป่วยหลายร้อยคนในทุกๆวันโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตน เพราะอยากจะหาวิธีรักษาโรคถ่านดำ ในวันที่ท่านอาจารย์ติดโรคไปด้วย ท่านอาจารย์ก็สามารถค้นพบวิธีรักษาโรคถ่านดำได้ ในขณะที่ช่วยตนนั้นท่านอาจารย์ก็ยังได้ช่วยผู้คนอีกหลายพันคนในแคว้นโจวอีกด้วย ฮ่องเต้ในตอนนั้นอยากให้ท่านอาจารย์เป็นหมอหลวงอยู่ในวัง แต่ท่านอาจารย์รู้สึกว่ายังมีโรคอีกมากมายที่ตนเองอยากจะพิชิต ดังนั้นจึงได้เลือกเมืองยาเล็กๆในเขตชายแดนแห่งนี้ แต่นิสัยของท่านอาจารย์มักจะทำให้ผู้อื่นตกใจ ดังนั้นเมื่อเขาจะจำเป็นข้าก็ต้องหยุดเขา2 วันนี้คุณหนูคงจะถูกท่านอาจารย์ทำให้ตกใจแล้วสินะครับขอรับ ฮ่าฮ่าไม่หรอก ข้าคิดว่าหมอโม่งเป็นหมอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแคว้นโจวเลยล่ะ หมอผู้บริสุทธิ์ที่สุด ข้าชื่นชมยิ่งนัก การได้ยินพวกเจ้าชื่นชมข้า ข้าก็ดีใจอยู่หรอก แต่ตอนนี้ข้าไม่ไหวแล้วจริงๆ แม้แต่หญ้าหลานฉีต้นเล็กๆก็ยังรับมือไม่ได้ หมอโม่กำลังพูดถึงอะไรนะ เมื่อเร็วๆนี้แคว้นทางชายแดนเหนือได้บุกรุกพรมแดนของแคว้นเรา ท่านอาจารย์จึงได้เตรียมยาพิเศษสำหรับกองทัพในแคว้นโจวของเรานะขอรับ ท่านอาจารย์ได้ค้นพบว่าสมุนไพรที่เรียกว่าหญ้าหลานฉีมีผลที่มหัศจรรย์ในการรักษาบาดแผลได้ ทำออกมาง่ายดายยิ่งนักวันที่สอง แต่เหตุใดจึงเปลี่ยนเป็นเช่นนี้แล้วล่ะ แต่ว่าผลของยาสมุนไพรหญ้าหลันฉีนั้นมีอายุสั้นมาก เมื่อสีเปลี่ยนไปประสิทธิภาพของยาก็จะหายไป ซึ่งมันจะทำให้ท่านอาจารย์ร้อนรนใจอย่าง มาก วันพรุ่งก็ต้องส่งตัวยาที่ได้รับผิดชอบแล้ว หากแก้ไขไม่ แล้วเสร็จท่านอาจารย์ต้องโดนลงโทษเป็นแน่ ไม่ต้องพรุ่งนี้หรอก เจ้าแค่แทงข้าตอนนี้สักสองครั้งเถอะ หมอโม่ ให้หนูช่วยดูเถอะ ไม่แน่บางทีหนูอาจจะช่วยอะไรได้ ข้าศึกษามานานขนาดนี้ไม่ได้ผลเจ้าเป็นแค่เด็กสาวตัวน้อยจะไปมีประโยชน์อันใด ท่านอาจารย์ ถึงอย่างไรพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ท่านก็ให้คุณหนูลั่วดูยาหลานฉีเธอขอรับ ก็ได้เช่นนั้นเรา จะไปยัง เขามู่เหลียง กัน ไปจีปกติ แล้วหมอโม่ประสาทเสียเช่นนี้ตลอดเลยหรือ ส่วนใหญ่ก็เป็นเยี่ยงนี้แหละขอรับ แต่ว่าข้าวางแผนจะวิ่งไปนะ พวกเจ้าจะตามข้าทันได้หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า เสี่ยวเฉินช่วยเพิ่มความเร็วในการวิ่งของข้าด้วยเถอะ เรื่องวิ่งข้าไม่มีทางแพ้ให้ท่านหรอก พวกเขาสองคนเป็นเด็ก3 ขวบหรือยังไงกัน พวกเจ้ารอข้าด้วยสิ หมอโม่อยู่หรือไม่ แม่ทัพหญิง หมอโม่เพิ่งออกไปนะขอรับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปทำอะไร ตะลึงงัง ตอนที่16ดีมากใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียว ช้าเกินไป ช้าเกินไป <coughs> เสี่ยวเฉินข้าวิ่งไม่ไหวแล้วจริงๆ หลังจากวิ่งขึ้นไปบนยอดเขามู่เหลียง อย่างดุเดือดเป็นเวลา1 ชั่วโมง เจ้านายน้อยต้องใช้พลังในการเสริมความแข็งแกร่งทางร่างกาย ถึงจะวิ่ง ทันได้ หน้าตาเขาดูไม่มีท่าทีเหนื่อย แต่อย่างใดหัวใจก็ไม่เต้นแรง ชายชราคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าจะเอาชนะข้าไง ไหนล่ะพลังของเจ้า ไม่ต้องพูดแล้วรีบพาข้าไปดูว่าย่าหลางฉีหน้าตาเป็นอย่างไร วิ่งอีก2 ไมล์ก็จะถึงแล้วรีบวิ่งมาไล่ตามข้าเร็ว ยังต้องวิ่งอีกเหรอ ที่นี่ไง นี่คือย่าหลางฉีที่เจ้าพูดถึงเหรอ ใช่แล้วล่ะ ระหว่างทางขึ้นมาก็มีหญ้าแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องวิ่งมาไกลขนาดนี้ด้วย อุ๊ย วันนี้อากาศดีขนาดนี้ ถ้าไม่ได้วิ่งก็น่าเสียดายแย่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ๆก็รู้สึก คุ้นเคยกับหญ้านี่ ข้าจำได้แล้ว ข้าเคยใช้หญ้านี่เพื่อรักษาหมาป่าสีเงิน ตอนนั้นเองข้าก็สังเกตเห็นสีของดอกไม้เปลี่ยนไปนะ แต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เสี่ยวเฉิน เจ้าช่วยข้าหารายละเอียดการทดลองเภสัชวิทยาและคุณสมบัติของหญ้าหลานฉีได้ไหม ไม่มีปัญหา การสแกนและวิเคราะห์จะใช้เวลาสักครู่ดังนั้นเจ้านายน้อยควรถามหมอโม่เกี่ยวกับผลการวิจัยของเขา โอเค หมอโม่ท่านค้นพบสวรรค์สรรพคุณของหญ้าหลานฉีนี้ได้ยังไงกัน เรื่องมันยาว เมื่อ3 เดือนก่อน ข้ามักจะมาที่ภูเขามู่เหลียงเพื่อหายาที่สามารถนำมาใช้สำหรับการวิจัยได้ เนื้อ เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืด ข้าได้พบกับสองคนที่ชอบล่าสัตว์ เพราะข้าได้ช่วยรักษาพวกเขาอยู่บ่อยๆ จึงรู้จักกัน ไม่เจอกันนานเลย ขอข้าวสักชามได้ไหม หมอโม่อย่าเกรงใจเลย เชิญทางนี้ครับ ตอนหิวกินอะไรก็อร่อย อยากกินถ้วยนี้ให้หมดจริงๆ หมอโม่ช่วยชีวิตพวกข้าไว้ ข้าต้องท่านอยากกินแค่ไหนก็เชิญเลยครับ ร้อนมาก อ่ะ ที่ข้ามียาทา หมอโม่ไม่เป็นไรครับ พี่ครับช่วยดึงหญ้าหลานฉีให้หน่อยสิ อ๋อ นี่คือ ให้เจ้า ไปจี้ภาพนี้ทำไมให้ข้าคิดไม่ดี หุบปาก มา รีบมาทาเลย ข้ายังรู้สึกไม่ถูก อาจารย์อย่าพูดอะไรเลย 5 นาทีต่อมา ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไรแล้ว หญ้าหลานฉีใช้ได้ดีกับแผลไฟไหม้ขนาดนี้เลยเหรอ พวกผมนึกว่าหมอโม่รู้เรื่องแล้วซะอีก หญ้าหลานฉีสามารถรักษาทั้งแผลไฟไหม้และบาดแผลที่เล็กและใหญ่ พวกเราเลยชอบใช้หญ้านี้ในการรักษา โดยปกติแล้วข้าจะหาได้แต่ยาที่หายากๆ แต่ไม่นึกเลยว่าหญ้าที่เจอได้ทั่วไปตามภูเขามู่เหลียงจะให้ผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์ขนาดนี้ ข้านี่มันมองข้ามไปจริงๆ ไปจี้ข้ากลับก่อนนะ อาจารย์เจ้าจะทิ้งข้าไว้คนเดียวอีกแล้ว กลับไปแล้วไม่คิดว่าจะค้นพบ หลังจากออกจากดินยังไม่กี่ชั่วโมง ดอกสีน้ำเงินก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและสีเหลือง และผลการรักษาก็ลดลงอย่างมาก ข้าลองหลายวิธีแล้ว และผลของหญ้าหลานฉีก็ขยายเวลาได้เป็น1 วัน แม้ว่าพูดไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จแต่ก็เห็นถึงจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ในเวลานี้นายพลหญิงได้มาหาข้า โดยหวังว่าข้าจะสามารถช่วยกองทัพเตรียมชุดยาสำหรับการบาดเจ็บได้ ตอนนั้นข้าคิดว่าย่าหลันฉีสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของแม่ทัพหญิงได้ ไม่มีปัญหา มันอยู่ที่ข้าแล้ว แต่คาดไม่ถึงหลังจาก3 เดือนข้าสามารถรักษาประสิทธิภาพของย่าหลานฉีได้เพียงวันเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้เป็นวันที่ข้าต้องมอบยาให้ท่านแม่ทัพหญิง แล้วแต่ข้าก็ยังไม่มีอะไรเลย ข้ารู้สึกว่าวิชาแพทย์ของตัวเองกำลังเจอกับอุปสรรค ปรากฏว่าสีของดอกจะทำให้ผลยาแย่ลง ข้าไม่รู้ว่าหมาป่าสีเงินได้เปลี่ยนสมุนไพรใหม่ทุกวันตามที่ข้าสั่งหรือเปล่า นอกจากนี้ดูเหมือนข้าเคยได้ยินชื่อนายพลหยินที่ไหนสักแห่ง วิเคราะห์หญ้าหลานฉีเสร็จแล้วโปรดดูที่หน้าจอของเจ้าภาพ ชื่อพฤกษาหญ้าหลานฉีส่วนที่ใช้ทั้งต้นสามารถใช้เป็นยาได้ ธรรมชาติและรสชาติ เย็นในรสธรรมชาติ รสขมเล็กน้อยและฝาด สรรพคุณ ขจัดความร้อนและล้างพิษ ยาสมานแผลและห้ามเลือด ลดอาการบวมและบาดแผล ข้อบ่งใช้แผลไฟไหม้และน้ำร้อนลวก แผลพุพองและบวม อาการตกเลือดที่กระทบกระเทือนจิตใจ พืชที่พึ่งพาอาศัยกันหญ้าซูซิน ลักษณะของพืช หญ้าหลานฉี หญ้าซูซินเป็นพืชที่เกี่ยวข้องกัน และพืชทั้งสองจะตายหากแยกจากกัน พืชที่พึ่งพาอาศัยกัน หญ้าซูซินลักษณะพืช หญ้าหลานฉีและหญ้าซูซินเป็นพืชที่เกี่ยวข้องกันและพืชทั้งสองจะตายหากแยกจากกัน โอเค ข้ารู้วิธียืดอายุยาแล้ว หมอโม่เดี๋ยวข้าจะลงไปที่ภูเขาก่อนนะ เจ้าเด็กนี่อย่าคิดว่ามันจะง่ายนะ ข้าใช้เวลาตั้ง3 เดือนแล้ว ยังคิดไม่ออกเลย ท่านเองที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนเกินไป ท่านแค่ดึงกองหญ้าหลานฉีและหญ้าข้างๆออกมาแล้วตามข้าลงมาที่ภูเขา ก็พอแล้ว เด็กคนนี้เป็นอะไรไป ตอนที่ 17 นำส่วนสีฟ้าของหญ้าหลานฉีและส่วนสีเหลืองของหญ้าซูซินมารวมกันในชามยา แล้วเติมเกลือแร่ตามสัดส่วน จากนั้นเติมน้ำแร่จากภูเขา เสร็จแล้ว ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้ว เพียงแค่เพิ่มหญ้าซูซินเข้าไปก็ได้แล้ว แต่ข้าไม่เข้าใจหลักการของมัน หมอโม่เคยได้ยินคำว่าการอยู่ร่วมกันไหมล่ะ ไม่ ไม่เคยได้ยินเลย ถั่วเหลืองทำให้ทุ่งนาอุดมสมบูรณ์ข้าวโพดเติมเต็มได้ดีขึ้น และข้าวโพดผลิตสารอาหารที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของถั่วเหลือง ดังนั้นเกษตรกรจึงมักรวมพืชทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน ความสัมพันธ์ระหว่างถั่วเหลืองกับข้าวโพดเรียกว่าการอยู่ร่วมกัน ย่าหลานฉินและย่าซุนซินยังมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน แต่ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากเกินกว่าถั่วเหลืองและข้าวโพด ถ้าหากแยกจากกันทั้งคู่ก็ไม่สามารถอยู่เพียงลำพังได้ เวลาทำยาก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย ว่าถ้าผสมกันคงจะประสิทธิภาพได้ไว้ได้นานมากขึ้น เวลาค้นคว้าเรื่องยา ไม่ควรสนใจแต่ลักษณะเฉพาะของแต่ละตัว แต่ต้องใส่ใจกับสิ่งที่มักปรากฏอยู่รอบๆตัวมันด้วยนะ หมอโม่ อาจารย์ถูกเด็กน้อยสอนเรื่องสมุนไพรงั้นเหรอ ข้าควรเข้าไปปลอบเขาไหมนะ ฮ่า พูดได้ถูกต้อง จากหมอโม่คะแนนเสน่ห์ หมอโม่คิดว่าข้ามีเสน่ห์ ข้าเป็นหมอมาทั้งชีวิตและเพิ่งเคยได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจริงง่ายๆในวันนี้ ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆที่ได้ชื่อว่าเป็นแพทย์อัจฉริยะมาหลายสิบปี ไม่เพียงแต่เป็นเคสหายากแต่ยังเป็นต้นกล้าที่ดีในการเรียนแพทย์อีกด้วย พรุ่งนี้ก็จะส่งยาชุดแล้วกัน ไม่ทราบว่าคุณหนูลั่วจะช่วยข้าทำยาชุดนี้ได้หรือไม่ อ่ะ ข้ากลัวว่าถ้ากลับช้าไปท่านป้าจะห่วง ไปจี้ไปที่ตำหนักบ้านลั่วอธิบายให้น้าเย่ฟัง และอย่าลืมนำเค้ก2 ปอนด์ไปให้เพื่อทักทายนางด้วยไปเร็ว โอเคครับ คุณหนูลั่วเจ้ามีข้อกังวลอื่นๆอีกไหม หมอโม่ทำขนาดนี้แล้วไม่มีเหตุใดที่ข้าไม่ช่วยเขาใช่ไหมเสี่ยวเฉิน นี่เป็นถือเป็นการเข้าใกล้หมอโม่อีกขั้นหนึ่ง ให้ทุกคนในศาลาชีหลิงช่วยกันเลือกวัตถุดิบ ทุกคนในศาลาชีหลิงต้องฟังคำสั่งของคุณหนูลั่ว ทุกคนต้องรีบเอาขวดยาออกมา เจ้านายน้อย ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นเทพเจ้าแห่งโลกนี้อย่างแน่นอน เช้าวันรุ่งขึ้น ไม่ได้นอนทั้งคืน อายุปูนนี้แล้วรับไม่ไหวจริงๆ แต่ยาชุดนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ข้าขอตัวกลับก่อนนะ ถ้าข้าไม่ได้กลับข้าคงตาย ขอบคุณเจ้ามากนะสำหรับความช่วยเหลือของเจ้าในครั้งนี้สักวันหนึ่ง มาที่ประตูขอบคุณ เสี่ยวเฉินตอนข้านอนฝันอยู่ช่วยสอนวิธีฟื้นฟูพลังอย่างเร็วที่สุดให้ข้าหน่อย นะฮ่าฮ่าฮ่าได้ กระดิ่ง มันมาจากเธอ ไป แม่ทัพ เป็นเจ้าใช่หรือไม่ ในวันที่พายุฝนเจ้าอยู่บนภูเขามู่เหลียงด้วยใช่หรือไม่ ตอนที่18คุณใช่หรือไม่ เป็นเจ้านายของหมาป่าสีเงินเหล่านั้นหรือไม่ เสี่ยวเฉินดูเหมือนว่าเขาจะจำไม่ได้ว่าข้าช่วยเขาไว้ อาจจะจำได้แค่ภาพก่อนที่จะสลบไป แย่แล้ว เขาจำได้แค่หมาป่าสีเงินทำร้ายเขาแต่เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาเป็นลม หน้าตาแบบนี้มองยังไงก็ไม่เหมือนคนที่จะมาขอบคุณ สู้ค่ะ ข้า ไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร คุณคงจำผิดคนแล้วล่ะ น้าของข้ายังรอข้าอยู่ ดังนั้นข้าไปก่อนล่ะ ท่านแม่ทัพมีอะไรผิดปกติกับผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ เปล่าหรอกข้าคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นคนช่วยข้าในวันนั้น ดูเหมือนว่าข้าจะจำผิด ไปที่ศาลาชีหลินเพื่อรับยากันเถอะครับ จู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นอัมพาตขึ้นมา ที่จริงแล้วก็อยากขอบคุณ เจ้าไปขอให้หมอโม่มาช่วยที ข้ารับไม่ไหวแล้วจริงๆ แปลกจังทำไม ยุงจ้องแต่จะกัดแม่หวังนะ ข้าไม่รู้ว่าข้าทำอะไรลงไปแต่ตอนนี้หน้าข้าเจ็บและคันไปหมด ดูเหมือนว่าเมื่อคืนข้าไม่ได้อยู่ที่นั่นและยุงก็ยังถูกพลังจิต คอยชี้นำให้กัดแม่หวังนะ ระบบประสาทของยุงนั่นเรียบง่าย ตราบใดที่เจ้าใช้พลังจิตออกคำสั่งมันก็จะทำต่อไปอีกไม่นานแม่หวังก็คงจะทนไม่ ได้แล้ว งั้นข้าจะไปนอนแล้วในความฝันเจ้าก็ช่วยสอนข้าด้วยล่ะ เจ้าน้อยๆเป็นเด็กดีที่ชอบ เรียนรู้จริงๆ ทันทีที่ข้าหลับตาข้าก็เข้าสู่โลกแห่งความฝันโดยอัตโนมัติ ยังดูเหมือนว่าเสี่ยวเฉิน จะไม่อยู่ที่นี่ นี่ใช่ลูกบอลจิตวิญญาณของข้าเหรอ เสี่ยวเฉินบอกยิ่งมีจิตวิญญาณเยอะยิ่งดีข้าจะขอฝึกเหมือนครั้งที่แล้วก่อนละกัน ครึ่งชั่วโมงต่อมา อะไรกัน เจ้านายน้อย ข้าเอง เสี่ยวเฉิน โผล่มาแบบนี้ปกติได้ไหม โผล่มาแบบปกติได้ไหม ทำเอาตกใจแทบตาย อิก็ในโลกแห่งความฝันสามารถแปลงรูป ร่างได้นี่ข้าก็ขอเล่นกับรูปร่างใหม่บ้าง แต่งแบบนี้ก็ยังมีประโยชน์การใช้งานอย่างอื่นอีกด้วย การใช้งานอื่นๆ ตอนนี้เจ้านายน้อยมีจิตวิญญาณอย่างน้อย100เส้นแล้ว ถึงเวลาการสอนงานขั้นสูงให้เจ้าแล้วล่ะ นั่นคือวิธีทอไหมและนี่ให้ตาข่ายวิญญาณ โอเค ข้าเข้าใจที่เจ้าต้องการสื่อ แต่ก่อนอื่นเจ้าเปลี่ยนร่างก่อนได้ไหม มันน่าขยะแขยงเกินไป จริงเหรอ งั้นแปลงโฉมเป็นผู้ดูแลแบบครั้งก่อน งั้นเหรอ อืม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเรียนหลักสูตรของวันนี้เลย ดี